จุดธูปจุดเทียนกราบเศียรพ่อปู่เป็นผู้ให้ศีล
มาตรฐานแม่ไม้ลิเกไทยคณะรุ่งฟ้าสุริยาดารากูลสุดยอดพระเอกนางเอกดังจากทั่วฟ้าเมืองไทยอาทิเช่นพระเอกรักชาติดารากูลนางเอกแหวนรักดารากูลพระเอกหมู่น้อยคอยรักสุริยาดารากูลนางเอกกระต่ายเกวรินพระเอกนุกพิเชษรักศิลป์นางเอกวุ้นเส้นพรมัตสีพระเอกหมอดบารมีนางเอกสตังพรมัตสีพระเอกเอ็มสิทธิพรพระเอกข้าโอ๊ตชินวงศ์นางเอกกุ้งกาญจนาและอื่นๆอีกมากมายฉากไฟแสงสีเวทีอลังการตะการตารับประกันคุณภาพโดยพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานพระเอกขี้อ้อนโตมอนรุ่งฟ้าดารากูลสนใจติดต่อทำการแสดงโทร ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์สอง ห้าสามหนึ่งเก้า พระเอกโตมอนรุ่งฟ้าดารากูลหรือ ศูนย์แปดหก สองหนึ่งห้า สองสองหนึ่งเก้า พระเอกหมู่น้อยสุริยาดารากูลแล้วคุณจะไม่ผิดหวังในเรื่องของคุณภาพและราคาราคาเป็นกันเองอย่าลืมติดต่อเรานะครับเราต้องเราชาวคณะลุ่งฟ้าสุริยาดารากูลแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
ขอก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้ให้วิชา